พร้อมไหมจ๊ะที่จะมาสนุกกันต่อกับไรอัลซันฟอร์ม เสียงเบาเสียงเบาเอาถ้าพร้อมแล้วเสียงมาเลย
เกิดอาการอยากจะเปรี้ยวเที่ยวงานวัดคืนนี้มันต้องจัดต้องจัดไป ขึ้นชิงช้าสวรรค์รถไต่ทันทั้งเครื่องไฟนั่งกลางแปลงจอใหญ่ ใครเขาก็ไปกัน
เราลองไปชวนนวลนาง รีบโทรหาหนุ่มแฟนแม่เรื่องนั้นโดยทันทีแต่ตัวคืนนี้สิ เธอไม่ว่างหากธุระไม่เป็นไรเราก็ไปเที่ยวพลางๆเห็นไม่ไหวอยู่ไม่ห่างน้องคงคู่กับใคร ช็อต feel ตรงกลางดวงใจ ช็อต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 มันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อตเจอนี้ถึงจะช็อตมันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อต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  ไม่อยากเห็นปิดตาเอาไว้ ไม่อยากพูดเพราะมันเจ็บหัวใจ ปากเงียบไว้ทั้งที่ใจรุ่มร้อน ไม่ฟังไม่ร้องไม่กล่าวไม่อยากรู้เรื่องราวและที่มาหลอกหลอนช้ำใจอยากกลับบ้านนอนปิดประตูลงรอร้องไห้ ติดใจรถแห่ยกเลยครับผมว่า หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนปิดแนวรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องพอ
รถแห่ข้างเวที กองส่งจังหวะนี้ตีตัวแล้วกระโดดสาวรถแห่ พักจากกองพร้อมกันตะโกนเนสีรถแห่ยังไงจ๊ะ
อาการมันเป็นยังไงแล้วพอคนสายเด้งมา ฝุ่นตลบทั้งวันตั้งแต่12 นาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องตีลังกาก้มต่ำไม่สุดไว้วางใจกันโชว์ลีลาเป็นใครบ้างโจโจโจสามชาไม่ต้องเก็บเอาไว้ใส่เต็มมาดีกว่าเตรียมตัวโจโจโจมันวะ ฟิวลงไปกับพื้นแล้วฟิวก็ได้ไปไปไปใส่ไปไปไป ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวใส่ตูดแล้วไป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 
ขอเสียงคน
ว่าไง มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น ก็เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
พูดมาคนปากแต่ไกลนะ
จะบ้าหรือไรละคนที่ทะเล
สมัยนิยมแล้วยะ ไม่จิกกะทำให้ฉันหุ่นเก๋ ผัวพันเขาคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้
อย่
ามองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งของกุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี
ทำไมจ๊ะ
หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นละกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
สวยขยี้ใจให้กับ
สวยขยี้ใจ
ไอคอนทุกคนด้วย สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางมา ลูกตี กะทรงละกะใสฉันเคยสวยเหลือเกินอยากจะใกล้ชิด แม่เจ้าสิมีลูกตี ก็บ่ได้พี่ อย่าพูดใดใด
โสดส่งละอมเอว เรียกว่าทางการสร้าง คักอิลี
สนองวาสนา ของอายนี่นะ ได้ไหมคนดี ที่มีบุญ บ่นอสาติ ที่ได้บายสี
ยังไง
วันมารับ
พร้อมกันแล้ว 1 2 3
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง สงเคราะห์ที่ลอยน้องคิดแต่ว่า
คนโสดและยังสวยขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว สุดยอด โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรซิ่งจัดไปเลย
ยอดนะผม น้องฟอยโชว์หน่อยแล้ว
สุดแทนน้องเข้าใจอ่ะกะสดไม่เก่งกะ
ว่า ว่า
ลบซามูไรหน่อยโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
ว่า
โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรวิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแสบโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอ๊ดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพึบพับพึบวับแบบแบบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดงแม่จะขมับลงตีนมาแล้วยืนมองบนไงหน้าทุ่งแสงแสงเดินหน้าทุ่งเป็นแกงแกง เป็นแบงแบงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงจากคืนนี้แบบแบงแบงเติมเต็มลำแบบแรงและทั้งที่รู้พรุ่งนี้ฮะหัวลาน้อยยำฟ้าแจ้ง7K เต็มที่ เข้าใจยังสมเด็จแทนน้องเข้าใจยัง
ใจอ่ะ
ยอด
กะจบที่เกะกะลบซามูไรหน่อยโคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
โคตรวิ่ง
ซ้าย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 ขวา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  เอาซ้าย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 ขวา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 
ซิ่ง
Closing World
ครับ
จบไป
มีท่าไหมมีท่าไหมเมื่อกี้
อะไรนะ
มีท่าไหมเก่งมากร้องสุดยอดเลย
มีแต่ว่าพี่เอาสติไปจำเนื้อเพลงเมื่อกี้
เก่งมาก
พี่ยอมรับตรงๆเลย
ยอมต้องยอมไว้จริง
เขาเรียกว่าอันนี้ภาษาพูดอันนี้ภาษาใบ้
สลาได้
เฮ้ยเราใส่ประสาน
อะไรนะ
ประสาน
ประสานแต่ประสานที่แลบไปนี่คือเขาไปซ้ายแล้วไปขวาเลยนะ
ใช่
แต่เอาแต่เพราะมาก
ใช่เรามีทางของตัวเอง
ใช่
ฮะ
เมื่อกี้เราร้องเพลงโคตรซิ่งมาเนี่ยแต่ว่าดูคนที่มาดูเรา
ครับ
ครับ
ร้องเพลงทุกคนเนี่ย
อ่ะ
โคตรสวยโคตรหล่อเลยอ่ะ
เอ้ย โอ้โห
โอ้
นาย
คนนี้ก็ตายสิ
ใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นแล้วทรงจะออก
โอ้นาย
ถ้าถอดพี่ก็ปกติ
จริงปะ
จริง
นายก็ช้าเกิน
จริงทักทายก็ปกติแต่ถ้าเกิดใส่แว่นเนี่ยพี่จะทักทายแบบมีทรงหน่อย
ต้องถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่น
เอาแบบใส่แว่นก่อน
เอาใส่แว่น
ใส่แว่น
สวัสดีไอคอนเว้ย
เออ
นี่ใส่แว่นมีทรง
ใส่แว่นถอดแว่น
ถอดแว่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่แว่นใส่แว่น
ใส่แว่น
ใส่แว่น
เพื่ออะไรก็นี่เขารอจะขึ้น อ่ะเสียงปรบมือให้พิธีกรนิดหนึ่งฮะ
อี ตัดเลยฮะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้พี่ก่อนด้วยอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ฮะส่งเสียงกับไรอัลซันฟอร์มสักหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ให้ใส่หรือให้ถอดดีฮะ
ใส่หรือถอดดีคะ ใส่สามคนเลยไหม
จะถอดก็หล่อจะใส่ก็หล่อ
หรือว่าเจาะอยากจ้องตาหรือเปล่า
เออ
ฮะ
นะอ๋อนี่พี่ๆเขามาเก็บให้จะได้เห็นความหล่อ
อ๋อไม่ถอดมองไม่เห็น
<laughs> เซลเซล
มีถามทำไมไลอันไม่ถอดด้วยใช่ไหม
มองไม่เห็น
เออ
ไลอันไม่ได้ต้องใส่ไว้เดี๋ยวมองไม่เห็นอ่ะ
ต้องใส่อ่ะอืม
กลับมาเจอกับสามหนุ่มอีกปีหนึ่งแล้วแป๊บเดียวเอง
ครับ
อันนี้ไปเล่นน้ำที่ไหนมาครับ
อ๋อเมื่อกี้มีคนสาดครับผมเพราะว่าโคตร
เออ อ๋
อ๋อ
ซิ่งไม่พูดก็เลยสาดเต็มที่เลยเมื่อกี้
อ นี่
ครับ
ดีชุ่มฉ่ำมาก
ครับ
ปีนี้ฮะกลับมาเจอกับสามหนุ่ม
อ่ะ
RSF ที่ไอคอนสยามกันอีกแล้ว
ค่ะ
โอ้แสดงว่าที่นี่นี่เขาจะต้องรักไรอัลซันฟอร์มมากเลยนะ เราได้กลับมาเล่นให้กับแม่ๆทุกคนได้มีความสุขในช่วงสงกรานต์อีกครั้งเป็นยังไงกันบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางผู้ใหญ่นะครับทุกๆคนเลยรวมถึงพี่ทีมงานด้วยนะครับที่ ให้โอกาสนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่2พวกเราแล้วซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเวทีแบบนี้
ค่ะ
น้อยครั้งมากที่พวกผมจะได้รับโอกาสแบบนี้ซึ่งผมดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนมีรอยยิ้มในค่ำคืนนี้ด้วยกันครับ
น
โอ้โห
ี่ ค
หวานเจี๊ยบ
คมนะอืม
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ
พูดซะหล่อเลยอะ
ถอดแว่นแล้ว
นะถอดแว่นแล้วโอเคครับ
คนต่อไปเครียดแล้วนะ
ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนยังมา ดูพวกเราให้กำลังใจพวกเราเนาะมาร่วมดูร่วมเชียร์ดูชมโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางโอกาสผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่เรามานะฮะเป็นเวทีก็ถือว่าใหญ่กลางกรุงเลยเนาะมีทั้งชาวต่างชาติชาวไทยด้วยก็ขอบคุณโอกาสตรงนี้ด้วยครับดีใจมากฮะ
นี่ สงสัยต้องมาทุกปีแล้วแหละผมว่า
ปีหน้า
นั่นแหละมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนั้น
มาได้ไหม ปีหน้ามาได้ไหม มาเนาะ
มันควรจะเป็นอย่างนั้น
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ปีนี้เราจัด12วัน เดี๋ยวถ้าปีหน้าจัดเดือนหนึ่งไลอันไซฟอร์มมา30วันเลยได้ไหมแม่
ดีไหม โอ้ วันละเพลง
แต่ยังไม่ได้ถามน้องเลยนะ
เมื่อกี้น้องแบบอู้
ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
เจนค่ะ
ก็ขอบคุณนะแม่
เฮ้ยของพี่อันนี้ของพี่
เดี๋ยว
เขาถอดแว่นไปแล้ว
ชอบเมื่อกี้ชอบมากเล่นได้คมเฉือนใจเหลือเกิน <laughs> ก็ขอบคุณครับเหมือนกันเลยครับเราชื่นใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกครั้งที่ผู้ใหญ่ให้เรามาที่นี่แล้วก็ การต้อนรับเป็นอย่างดีในช่วงสงกรานต์นะครับวันนี้ก็ชื่นใจมากเยอะจริงๆเยอะทุกปีครับปีหน้าเยอะกว่านี้เพราะเดี๋ยวเขาจะ เลื่อนโชว์ผู้อีกหน่อยนะครับเพราะคนล้นมากเลยวันนี้
ย้น
ล้น
คนย้นเลย
ล้นมากเลยครับ
เลื่อนไม่ได้
คนล้นมากเลย
ย้นเลย
ก็คือเยอะบวกล้นใช่ไหมคะเป็นยศ
ครับ ปีหน้ามาทุกวันได้ไหมครับ
มาทุกวันเลยเหรอ
ขอพี่ขอคิวว่างไว้สัก2 วันได้ไหม
ทำอะไร
วันที่1กับ16
ทำไมอ่ะ
พี่จะไปขึ้นหวย
อ๋อ
และเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไปด้วย
ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันนะ
ครับผม
แม่บอกได้ทุกวันยกเว้น1 กับ 16ลูก
ขอเวลาหน่อย
แต่เดี๋ยวนี้เช็คออนไลน์ได้นะแม่นะแม่นะ
คุณแม่อยู่ที่เช็คออนไลน์ได้ไหมได้อยู่เนาะเออ
อ่ะไหนๆเรามาเจอกันในช่วงเทศกาลสำคัญของคนไทยนะฮะแม่อาจจะแบบปกติเคยอวยพรให้ลูกๆหลานๆเนาะวันนี้ขอพิเศษหน่อยได้ไหมให้ลูกๆหลานๆอวยพรหน่อยได้ไหม
ค่ะ ขอ อวยพรได้ไหมได้ไหมคะ
ได้ไหมฮะ
เออ
ได้เนาะได้เนาะอ่ะสามหนุ่มแบบอวยพรให้กับทุกคนในช่วงสงกรานต์หน่อยฮะ
จริงค่ะ
ก็
ก็
ขอให้
ขอ
ขอให้ทุกท่าน
ทุกคนมี
ให้ทุกๆ
มีความสุข
ความสุข
คนนะมีความสุข
มากๆ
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 นะครับแล้ว
นะครับแล้วก็
นะแล้วก็
ก็
โชคดี
คิดสิ่งใดสมปรารถนาเดินทางไปไหนก็
เดินทาง ปลอดภัยด้วย ขอให้
เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับไม่เจ็บไม่จนนะทุกคนขอบคุณมากจริงๆครับ
เจริญก้าวหน้าด้วย ขอ ให้เจริญครับ
แล้วก็
ครับ
ครับผม
โชคดีสำเร็จในหน้าที่การงานครับ
ขอบคุณมากครับ
คร
ครับผัม
บ
มีใครมาออกบ้างออกไหม
โอ้โหชื่นใจ
ออกอ่ะตบมือ
อ่ะขอโทษนะครับขอโทษนะ พี่สองคนไม่คิดจะขัดผมเลยเหรอครับ
เห็นเมื่อกี้แบบไลอันแบบ ปล่อยเต็มที่เลย
อวยพรครับ ครับ
ทีละคนเนาะ
ทีละคนอ่ะและอันก่อนเลย
เอาทีละคน
ครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับขอให้ถูกรางวัลที่2นะครับ
เออ
ที่หนึ่งผมถูกเอง
อ๋อ
โอเคครับครับผมสมปรารถนาทุกสิ่งครับ
สาธุ
อ่ะพี่ก่อนเลยก็ได้ครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เดี๋ยว
เรา
อ๋อ
เขาไม่ได้อยู่วงเรา
โอ้ เกี่ยว
เอาค่ะ
ขออวยพรให้กับแม่ๆทุกๆคนนะครับรวมถึง พี่น้องนะครับที่มาเที่ยวในงานค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็เล่นน้ำอย่างมีสติแล้วก็ขอให้มีความสุขกันมากๆในวันสงกรานต์ครับผม
ถ้าเป็นเวอร์ชันใส่แว่นดำได้ไหม
ถ้าเป็นเวอร์ชันแว่นดำ
มีสักหน่อยไหมเวอร์ชันใส่แว่นดำ
เวอร์ชันแว่นดำ
ต้องเริ่มจากเดินก่อนเลย
โอเคอ่ะต้องมี step
ครับ
เฮ้ยน้องๆ อวยพรแม่ๆทุกคนนะเว้ยโอ้ยพี่มันดูแบบอันนี้เยอะไปเยอะไป
โอเคเวอร์ชันแรกดีแล้วเวอร์ชันแรกดีแล้ว
เอาเวอร์ชันแรกดีกว่า
เอกการแสดง
ผมมันจะ
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ก็ขอทุกคนมีความสุขครับร่ำรวยครับเหมือนที่เราอวยพรเลยครับแล้วก็หมดทุกข์หมดโศกครับคิดอะไรขอให้สมหวังแล้วก็สำคัญที่สุดครับเรามีคอนเสิร์ตของ RSF หรือว่า ไรอัล ซันฟอร์ม คอนเสิร์ตนะครับตอนนี้เปิดรอบ2แล้วครับผม้
โอ
นะครับปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ
เอาปรบมือหน่อยค่ะ
แต่รอบ 2นี้นะครับ ท่านที่พลาดไปรอบที่แล้วสามารถซื้อบัตรได้แล้วครับเพราะว่าความสุขเรามารอบ2แล้วอย่าปล่อยให้พลาดโอกาสนะครับรอบ2มาแล้วนะครับแม่ๆหรือว่ารอบแรกซื้อแล้วรอบ2ซื้ออีกได้
ครับ
นะเพราะว่าดูแบบซ้ำๆ2รอบจะดีมากแม่เผื่อดูไม่รู้เรื่อง
ดูได้เพราะว่ารอบแรกกับรอบสองก็อาจจะมีบิดไปนิดนึงด้วย
บิดเหรอ ใช่
ใช่ฮะ
ครับผม
ก็ จะพลาดต่างกันครับต่างกัน
ไม่
สนุกสนุกเขาเรียกว่าสนุกไม่ซ้ำจำเพลงไม่ได้
อ๋อ
ครับ
รอบสอง
ซื้อบัตรได้ที่ไหน
ซื้อได้ไหนคะ
ซื้อบัตรได้ที่ไหน
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร
022623456 ครับ
โอ้
ครับ
แม่แม่ซื้อยังคะ
ถึง
โอ้โห
โอ้โหพร้อมเพรียง
รอบสองไวมาก
ไหนใครไปสองรอบเลยไหมดูมา
ใครดูสองรอบ
ดูมือหน่อยดูมือหน่อย
สองรอบ
เขา เพิ่งเปิดด้วยเดี๋ยวถ้าใครยกปุ๊บแล้วถ้าไม่เห็นรอบสองเจอกัน
เออ
รอบสองไม่ทันมีรอบสามด้วยได้ไหม
ทำไม ล่ะแม่ทำไมไปสองรอบเลยรอบแรกยังไงเราเผลอหลับหรือยังไง ไม่ได้สนุกใช่ไหมก็เลยต้องไปสองรอบ
อ่ะ
ครับ
อ่ะนอกจากคอนเสิร์ตนะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ทั้ง3หนุ่ม RSF ฝากผลงานอื่นหน่อยตอนนี้เราติดตามอะไรยังไงได้บ้างย้ำกับแม่ๆหน่อยฮะ
อืม ฝากช่องทางติดตามหน่อยค่ะ
ผลงานมีไหมตอนนี้เตรียมจะแบบ
ครับก็
ซุปอยู่
เร็วๆนี้เราจะมีเพลงเร็วทั้ง3คนครับเป็นเพลงใหม่ของเรานะครับแล้วก็ มีละครด้วยนะครับทางช่อง Workpoint ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้ออนแล้วนะครับเพลงลำคำเขื่อนแก้วครับ
อืม อ่า
จากยุงข้าวได้ทำมานะครับทางช่อง Point แล้วก็ของซันกับพี่ฟอร์มมีหนังด้วย
โอ้
ใช่ครับ
ชื่อเรื่อง
นางนาครักมากมากมากครับ
พี่
โอ้
ผม
ครับผม
อ่าฮะ
ฝากด้วย
รัก
มีโอกาสได้เล่นด้วย
ของได้อัน
มีไม่หมดหนี้ครับครับ
ครับ
ก็จะอยู่ไปจนแทนพี่เสนาลิงอะครับเราก็ต้องเป็น แล้วก็เสียบแทนเลย
เออ
ครับครับ
นี่
แล้วก็อะไรอีก
IG IG IG
IG น้องซัน
IG
IG ของซันก็ซันวงสะทอนเลยครับเป็นภาษาอังกฤษครับ ครับผม
แล้วก็ของผมเป็นไรอันขีด KJ ครับ RYAN 7 ตัว underscore ข้างล่าง
ใช่ครับ
underscore KJ ครับผม
ครับ
ครับผมถูกกันแล้วครับ
แล้วก็ IG ผมครับก็ผมจำไม่ได้แล้วก็ไปดูใน IG น้องก็แท็กผมไว้แล้วก็ไปติดตามกันครับ
ครับ
อ๋อให้ดูจากแท็กใช่ไหม
แต่ต้องบอกว่า ของปลอมค่อนข้างเยอะ
เออแล้ว
เยอะครับ
นะครับ
นี่อันนี้ของปลอม
ของผมของปลอมครับคนเดียว
อ๋อของ
ใช่คนอื่นของ
ของจริง
อ๋อ
จริงเพราะลงรูปเยอะกว่าพวกผมอีก
อะไรอ่ะ ครับผมของพวกเราดูมีติ๊กถูกสีฟ้าข้างหลังนะ
ครับ ครับผม
อ่า
ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยของเรา
นี
ครับผม
3 คนเล่ย
เออ
แม่แม่ตามกันยังคะ
โอ้
อ๋อ
ต้องถามว่าแม่ๆบางท่านมีใครเล่นไอจีอีกไหมครับ มีหมดใช่ไหม
มี
เล่น
อ๋อมีหมดเลย
หมด
เล่นใช่ไหมแม่เมื่อกี้เห็นแบบ สะกิดเฮ้ยอะไรวะไอจีอะไรวะเล่นแต่ Facebook
ดูยัง ดูยัง
ครับครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
เอาฝากไปตามฝากไปสนับสนุนน้องๆด้วยนะครับ
ค่
ครับ
แม่ๆทุกช่องทางเลย
ะ
ครับผม
วันนี้สนุกจริงๆอ่ะเดี๋ยวก่อนจะจบกันวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราให้ ไรอัล ซันฟอร์ม
รูปไหม
ถ่ายรูปกับทุกคนกันสักหน่อยดีกว่านะแม่ๆนะถือว่าเป็นภาพ
ถ่ายรูป ความประทับใจ
สำคัญของเทศกาลปีใหม่ไทยของเราอ่ะเชิญหนุ่มๆเลยครับมา
อืม โอเค
ที่นี่เขามีห้องน้ำไหมพี่อยากอาบน้ำมาก
เดี๋ยวลงนี่เราไปอาฝั่งนู้นได้เลย
เออ เดี๋ยวช็อตนี้เดี๋ยวเซลฟี่กันก่อนนะคะทุกคนโบกไม้โบกมือชูไม้ชูมือยิ้มหวานๆได้เลยค่ะ
ส่วนเล็กน้อย
เขาพยายามเข้าเฟรมนะคะชูให้สูงที่สุด เดี๋ยวนี้เราจะเซลฟี่กันนะคะใครมีป้ายไฟมี prop ชัวร์ขึ้นมาได้เลยนะ เดี๋ยวให้ซับหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแม่แม่รอแป๊บหนึ่งค่ะ ขยับมาใกล้ๆกันหน่อย ชูไม้ชูมือ ยิ้มหวานที่สุดในโลกโอเค
พ่อแม่แม่ด้านล่างนะฮะ โบกไม้โบกมือยิ้มหวานๆกว้างๆไว้เลยนะเราจะได้เห็นทุกคนชัดๆนะฮะ
โอเค ยังคงค้างไว้อยู่นะคะ หนึ่งสองสามเย่ เย่ไปยาวๆ เย่ไปยาวๆ
วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะสำหรับงานไอคอนิกสงกรานต์ของเรานะครับที่อยู่กันมาเรียกว่ายาวนานถึง 12 วันนะฮะ
ค่ะ
แม่มีความสุขจริงๆหวังว่าปีใหม่ไทยปีนี้นะฮะทุกคนจะมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็อย่าลืมสามารถมาติดตามนะฮะกิจกรรมต่างๆของไอคอนสยามของเรากันได้เรียกว่าสนุกสนานอย่างไทยเดี๋ยวตอนนี้เราสองคนลากันไปและส่งท้ายกันด้วยความสุขนะฮะจากไรอัลซันฟอร์ม
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ